ดีค่ะวันนี้มาพบกับแพทอีกแล้วนะคะวันนี้แพทจะพามาชมโครงการบ้านธานีนะคะซอยห้านะคะ วันนี้มาพบกับแพทอีกแล้วนะคะวันนี้แพทจะพามาชมโครงการบ้านธานีนะคะซอยห้านะคะนี่นะคะนี่จะเป็นบ้านอลังการมากๆจะมีน้ำพุอยู่ตรงหน้าซึ่งดูดซับพลังงานนะคะตรงนี้นี่เราจะมีน้ำพุ นี่เลย ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องอารับแขกนะคะสามารถเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะใหญ่มากนี่ก็จะสามารถดูทีวีได้เลยแล้วส่วนบริเวณในตัวบ้านนะคะเขาก็จะทำให้สูงโปร่งนะคะดูโล่งดูแบบไม่อึดอัดนะคะ นี่ วันนี้นะคะเราก็จะมีพี่แก้วนะคะ มาได้เลยค่ะพี่แก้วมาเลยพี่แก้ววันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เหรอคะ
วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
คฤหาสน์เกือบเหยียบเท้าค่ะขอ
ไม่เป็นไรค่ะพี่แก้ว
วันนี้เหรอคะเราออกคอนเสิร์ตค่ะ
ใช่
สายร็อกใช่ไหม
สายแล้วค่ะพี่แก้วที่
สายร็อก
ตรงนี้นะคะก็จะมีอะไรพี่แก้วพี่แก้วเห็นไหมพี่แก้วเห็นหรือเปล่า
โอ้โห
เห็นไหม
ทำไมน้องกลางมือแล้วมันแตกตรง
พี่แก้วมาดูนี่เห็นไหม เห็นไหม
นี่มันพิเศษตรงไหนคะมันพิเศษตรงไหน
พี่แก้ว
มันพิเศษตรงไหนคะ
หนูรู้สึกว่าตรงเนี้ย
เป็นห้องน้ำแฮร์รี่พอตเตอร์ห้องแห่งความลับ
ประตูโดเรมอนหรือเปล่า เราสามารถที่จะเปิดได้นะคะทุกคนนี่ เป็นไงคะ เราก็จะมีตู้เก็บไว้ให้ด้วยตรงนี้ก็คือสามารถเป็นห้องเอ็กซ์ไซส์ห้องลับไหมคะพี่เมย์ รับมาเราจะมีทีวีให้ตัวหนึ่งนะคะ
อ๋อ
โอ้ย
เป็นการรีวิวที่สุดยอด่มากแล้ว
ใช ขึ้นมาเลยค่ะ
ชอบทุกมุมจริงๆด้วย เยี่ยมเลย
เป็นการรีวิวที่เรียวมากค่ะทุกคน
ค่ะดีมากมากเลย ได้เห็นมุมที่คนอื่นไม่เห็นเลยเยี่ยมเลย
ว่ามา
หนูคาวตัวเองมากเลยตอนนี้นะคะทุกคน มีเหตุการณ์อุบิเหตุนิดนึงทุกคนเดี๋ยวหนูพามาดูห้องน้ำนะคะ พี่แก้วเห็นอะไรไหม
อะไรหรอ
พี่แก้วเห็นอะไรหรือเปล่า
เห็นคนสวยกำลังยืนบังอะไรอยู่ไม่รู้
อันนี้เป็นประตูห้องน้ำนะคะทุกคนไม่ใช่ผนังหรือว่าอะไรนะนี่เราผลักสามารถผลักเข้าไปเลยทุกคนดูดิห้องน้ำคือสวยมาก สามารถส่องกระจกได้นี่ พี่เมย์ออกกล้องกันหนูเลย เห็นไหมนี่พี่เมย์คนสวยของเราทำคอนเทนต์มาดูบ้านสวยมากทุกคน พี่เมย์ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูสระว่ายน้ำอีกหนึ่งไฮไลท์แล้วบ้านหลังนี้นะคะเขา ออกแบบเหมือนคล้ายเสาโรมันด้วยนะคะตรงนี้ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ <laughs> อลังมากๆคือแค่ค่าเหล็กประตูนี้ก็เท่าไหร่นะคะพี่แก้วเกือบล้านค่ะ ค่าเหล็กก็เกือบล้านแล้วค่ะทุกคนอลังมาก มาเลยค่ะ เนี่ยเหมือนเสาโรมันไหมคะพี่เมย์ พี่เกียบมาเสาโรมันไหมคะ เนี่ย
สวยอะ
สวยมากแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะคะเป็นสระน้ำวนนะคะทุกคน เราสามารถเปิดระบบได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งาน นี่ แล้วตรงนี้นะคะพี่เมย์ก็จะเป็นอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะอันนี้เราก็จะมาอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะนี่ทุกคนเดินเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นอะไรเป็นอันดับแรกคะหนึ่งเนี่ยโต๊ะใหญ่มากเนี่ยเห็นเป็นอันดับแรกจริงๆคือใหญ่ยาวมากสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ นั่งได้ทั้งหมดสิบหกคนนะคะสิบหกท่านใหญ่มาก ตรงนี้นะคะแล้วก็จะสามารถดูทีวีได้โล่งโปร่งมากๆส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ไว้ทำกับข้าวนะคะเล็กๆสเต็กอะไรประมาณนี้หรือว่าเราสามารถที่จะจ้างเชฟตรงนี้ที่จะมาเสิร์ฟได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวอีกห้องหนึ่งนะคะนี่ ใครที่ชอบทำขนมเบเกอรี่หรือว่าทำอาหารเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะมีตู้อบให้เป็นอย่างดีนะคะ ได้เลยตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเหมือนครัว ฝรั่งส่วนตัวด้านนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนครัวไทยซึ่งจะแยกกันเลย โอ้โห ที่สุดเลย เนี่ยก็จะยังมีเตาอบอะไรให้อยู่สุดมากๆนะคะบ้านหลังนี้ มาเลยมาเลยค่ะ นี่มาเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะแพทจะบอกว่า option ครบมากจริงๆ แถมยังตรงนี้จะมีเอ่อ ห้องชั้นใต้ดิน ลงค่ะมาเลยค่ะพี่เมย์เรามันสุดอยู่แล้ว นี่พี่เมย์ถามว่าลงไหมนะคะ <laughs> เราตอบคุณแม่ว่าลงค่ะพี่เมย์มาเลยนี่สามารถเป็นแบบ เออนั่งเป็นบาร์ชิลๆได้นะคะทุกคนดูนะคะพื้นที่มันกว้างมากๆอ่ะ เนี่ยสามารถนอนอะไรอย่างนี้ก็ได้นี่นะคะดูเลย มันเอ่อบรรยากาศเขาจะออกแบบสลัวสลัวหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะเหมาะกับการแบบดื่มไวน์อะไรประมาณนี้ซึ่งบ้านหลังนี้ห้องเก็บของเขาเยอะมากจริง ทุกคนดูนี่ เนี่ยประตูตรงนี้นะคะทะลุสวนได้เลย ห้องลับค่ะ เนี่ยมันทะลุสวนได้เลย แล้วเป็นห้องเก็บของอะทุกคนดูดิหนูสามารถแบบ เข้าไปอยู่ได้เลยอะซึ่งโอ้โหกว้างมากจริงดูดิทุกคน คือบ้านหลังนี้ครบมากจริง <laughs> ปิดประตูให้ท่านเจ้าของบ้านก่อนนะคะทุกคน เรียวไหมคะคุณแม่เรียว อ่าปิดประตูนี่ถ้าสมมติว่าเรา ถ้าคนอื่นมาคนอื่นไม่รู้นะคะว่านี่คือห้องลับ นี่โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้เลยนะคะใหญ่มาก ดูดิหนูหมุนเป็นสิบกว่าที หมุนได้สบายใหญ่จริงๆทุกคนนี่เข้ามาดูนะคะตัวนี้ก็จะเป็นห้องแบบชั้นวางของเราสามารถวางสิ่งของได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะทุกคนอลังมากใหญ่มากจริงๆนะคะตรงนี้ ไม่ได้เปิดไฟ ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะวางอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะเดี๋ยวแพทเปิดไฟให้ค่ะ นี่อลังเลย นี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ใหญ่มากดูดิ โอ้โหบ้านสวยจริงๆ สวยมาก เนี่ยทุกคนดูเนี่ยสามารถเก็บของเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วโทนสีของเขาคือก็จะเป็นโทนแบบสีขาวซึ่งมันอยู่ได้แบบนานๆเลยนะคะดูดิดูดีมาก สวยมากจริงตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะทุกคน บอกเลยว่าห้องไม่อับ มีแสงแดดสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะทุกๆเช้า นี่มีสวนให้ชมด้วยเล็กน้อย เป็นไงคะสวยไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวพาไปอีกค่ะทุกคนบ้างคะแพทพาชมบ้านเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของเรานี่นะคะเป็นจุดสระว่ายน้ำนะคะเป็นน้ำวนนะคะ ชอบไหมคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อแพทเข้ามาได้เลยนะคะนัดชมดูบ้านก่อนได้นะคะฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย